เมื่อวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดแพรคลุมป้าย อาคารสมนึกสุขศรีการ และทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและความเป็นมาของอาคาร โดยมีนายวีรวุฒิ ปุตระเสรณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายแพทย์โสภณ เมฆธน ปลัดกระทรวงสาธารณสุข หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเฝ้ารับเสด็จ พร้อมด้วยกราบบังคมทูลเบิกคณะผู้บริหารระดับสูง และผู้มีอุปการะคุณ เข้าเฝ้าถวายเงิน เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย และเข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึก โรงพยาบาลโพธิ์ทอง แต่เดิมเป็นสถานีอนามัยชั้นหนึ่ง ตั้งอยู่บริเวณตำบลอ่างแก้ว อำเภอโพธิ์ทอง ต่อมาได้ยกฐานะเป็นโรงพยาบาลขนาด 10 เตียง โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบเปิดอาคาร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2518 ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่ตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มีเนื้อที่ทั้งหมด 39 ไร่ 2 งาน 66 ตารางวา ในปีพุทธศักราช 2555 นายสมนึกสุขศรีการ ได้บริจาคอาคาร 6 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 5,076 ตารางเมตร ประกอบด้วยห้องผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน ห้องผ่าตัด ห้องทันตกรรม ศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ศูนย์ไตเทียม และห้องประชุมขนาดใหญ่ รวมทั้งด้วยบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์เพิ่มเติมอีกจำนวนมาก การที่ได้รับบริจาคอาคารสมนึกสุขศรีการในครั้งนี้ จะทำให้การบริการผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้นเป็น 800 คนต่อวัน เตียงผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็น 120 เตียง รวมทั้งการผ่าตัดต้อกระจกปีละไม่น้อยกว่า 600 ราย ให้บริการฟอกไตวายเรื้อรังในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทอง และอำเภอใกล้เคียงได้มากกว่า 100 คนต่อปี ให้บริการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ CT สแกน โดยใช้ร่วมกับโรงพยาบาลทั้ง 7 แห่งในจังหวัดอ่างทอง ซึ่งในอนาคตทางกระทรวงสาธารณสุขมีแผนจะยกระดับโรงพยาบาลโพธิ์ทอง ให้เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ หรือโรงพยาบาลทั่วไปที่จะช่วยให้การบริการมีความคล่องตัว และประชาชนจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น